สวัสดีครับพี่ต้อมเป็นเอกครับเต๋อนวพลนะครับก็วันนี้มีคำถามจะมาถามพี่ต้อม2ข้อครับใน วาระพี่ต้อมครบ60 ปีนะครับก็คือคำถามแรกก็คือว่า
สองคำถามนะฮะสำหรับพี่ต้อมเป็นเอกนะครับผมคำถามที่1
ภาพยนตร์เรื่องอะไรที่พี่รู้สึกว่า กำกับยากที่สุดเลยครับ
สวัสดีครับ ตุลนภัสแม่คุณป้านะครับ ก็มีคำถามสั้นๆนะครับอยากจะถามพี่ต้อมนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มเขียนบทก่อนที่จะเริ่มเตรียมงานในการกำกับอยากทราบว่าพี่ต้อมเป็นเอกมีสิ่งที่จะต้อง ทำโดยเฉพาะก่อนที่จะทำงานเหล่านั้นไหมคะ
รู้จักพี่มาตั้งนานแล้วทำไมพี่ ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
การตั้งคำถามกับเป็นเอกเนี่ยเพราะว่า สำหรับผมยากนะครับ
สวัสดีครับคุณเป็นเอก
สวัสดีต้อม ลองทำนนทรีนะ
สวัสดีครับต้อมในฐานะที่ต้อมเป็นคนที่ยืนยันในตัวตนมากที่สุดในประเทศนี้คนหนึ่งนะครับ
มีคำถามนะครับ
การที่เรา ทำหนังไปถึงอายุ60นี่มันจะคุ้มไหมครับ
แม่งเหี้ยชิบหาย
พี่ต้อมชอบสมาชิกคนไหนในวง Blackpink มากที่สุดครับ